กินเข้าไป กิน
ลุงจานนะ
หยีหยีใช่ไหมหยีต้องเอาไปอีก
ลุงจานเอามาเร็วๆ
ชิ้นหนึ่ง อ่ะหยีลงไปอีกชิ้น
อ่ะ
ต้องกินให้หมดนะสองชิ้นน่ะ
เลย
หยี
ลุงจาน เดี๋ยวมะนาวหวานไป
ในเนี้ย ลุงจะ ปนกันมาอยู่ในนี้
ถ้าพอจับอันนั้น
เดี๋ยวฟังก่อน ในเนี้ยมันจะมีทั้ง มะนาวเปรี้ยวกับมะนาวหวานเนี่ย อยู่ในนี้อยู่ด้วยกัน แล้วถ้าเกิดใครเนี่ย ถ้าถ้าใครจับได้อะไรให้กิน แล้วแต่ความโชคดีของใคร ถ้าใครได้ลูกหวานก็ดีไป แต่ใครได้ลูกเปรี้ยวอ่ะ ถ้าใครหยีเนี่ย ต้องกินอีกชิ้นนะ เอาเปล่า
เอา
เอานะ ถ้าใคร ถ้าใครทำหน้าตาแบบยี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 มาปุ๊บเนี่ย คือต้อง คือต้อง คือต้องโดนอีก ชิ้นหนึ่งนะ เอาเปล่า
เอา
เอานะ
พอดกดพอดเป็นคนแรกมา
หลับตาก่อน หลับตา คนแรกใช่ไหม จับ จับ หลับตาแล้วห้ามลืม ห้ามลืม
อะไรอะคะ
กินไป กิน
อร่อย
หลับตาก่อน กิน ห้ามหยี ห้ามหยี
แต่พอเท่านั้นหวานนะหวาน
Nope. กิน ห้ามหยีนะ ถ้าใครหยีเนี่ย โดน หยีเปล่า ดูสิ
Surprise, motherfucker.
เอาหลับตา เอาตัวนั้น อันนั้นทิ้งไป
ยังไม่หมด กินเปลือกมันเลย
กิน กินเข้าไป
หนูไม่ชอบกินเปลือกมันเลยอ่ะ
เออถ้าไม่กินก็ทิ้ง หมดยัง หลับตานะ หลับตา ห้ามหลับสนิทยัง อ่ะ
ไหนอ่ะ
จับเลย ไม่ไม่ จับเลย
โอ้ยลุงอ่ะ
เอา ก็จับสิ นั่นแหละ อย่า นั่นมึง กินเข้าไป กิน
ลุงจักนะ
หยีหยีใช่ไหม
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน
หยีต้องเอาไปอีก
ลุง
บอก
ชิ้นหนึ่ง
จอนเอามาเร็วๆ
ตรงๆนะ ถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้
อ่ะ หยีต้องไปอีกชิ้น
อ่ะ
ต้องกินให้หมดนะสองชิ้นน่ะ หยี
ลุงจอน
เดี๋ยวหลับตาก่อน หลับตา
ลุงจอนถือให้หน่อย
อ่ะ เอานี่ได้หมด กินกินให้หมด
มันต้องมอง
ใครต้องกินให้หมดนะต้องโดนลงโทษนะ
ถือให้หน่อย
ไม่ได้
เดี๋ยว ลุงจอนเป็นไงอ่ะ ลุงจอนนี่มันส้ม
กินเข้าไป
Hey, what happened?
ดูหน้าดิ
มันก็เอาอีกทีนะ
ดูอันนี้อันนี้อร่อยอร่อยจัด ข้างก่อนโดนมะนาวมา มาเลี้ยงแถวกันมา
พอก่อนแล้วกัน
มาเลี้ยงแถวเลี้ยงแถวมา
เปรี้ยวเกิน
มา หลับตา ใครโดนอันไหนก็จับเอาเลยนะห้ามลืมตานะถ้าลืมตาโดนลงโทษไปอีกสองดอกนะ เอาหลับตานะ
เป็น
Nope.
ฟิว เออได้สองคน
กินไป อุ้ยสัตว์ฟันออกอุ้ยอุ้ย ฟันออกเหรอ
ฟันเดี๋ยวก็จะ
Surprise, motherfucker.
อร่อยสิ
เมื่อกี้มันโดนเปรี้ยวไอ้พอมันต้องกินต้องตีมันด้วยนะ
เดินเดินสองดอก
ผมอะสุดแล้ว ไอ้พอดอันนี้ไม่ใช่มะนาว
หลับตา
ถ้ามึงได้เปรี้ยวมันก็ใช่นะ
หลับตานะ หลับตาก่อนห้ามลืมตาดิ
สัตว์เดี๋ยวตบแม่งเลย
แป๊บหนึ่ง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 
เอาให้หมดถ้วยเลย
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน บอกตรงๆนะ
เร็ว
ถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้
โอ้ยจับมือลุงอ่ะ ได้เลยกัน
อ๋อ
อยู่ไหน
ว้ายลินมันได้สีส้มอีกแล้ว ลืมตาหรือเปล่าเนี่ย
Oh no! ไม่มีน้ำเลย
ผม
มี จะร้องไห้ เที่ยวจัง เพราะชอบเป็นคนชอบกินน้ำ
อ่ะกินให้หมดนะ ครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับผมคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับผมสวัสดีครับ